สวัสดีครับ สมาชิกระบบ iCivil นะครับ ตอนนี้กระผมจะมาสาธิตวิธีการใช้งานระบบคัดสำเนาประวัติการรายงานผลการก่อสร้างประจำสัปดาห์นะครับ เมื่อสมาชิกเลือกเมนูคัดประวัติการรายงานประจำสัปดาห์มาแล้วนะครับ แล้วก็ล็อกอินเข้าสู่ระบบโดยใช้ username and password เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะปรากฏชื่อของสมาชิกที่ต้องการใช้งานระบบนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็เพียงกดปุ่มเรียกข้อมูลโครงการครับ หลังจากนั้นระบบจะทำการเรียกข้อมูลนะครับ การรายงานจากฐานข้อมูลที่เราเคยได้รายงานไว้นะครับ ว่ามีโครงการไหนบ้างนะครับ ที่เราเคยเป็นผู้ควบคุมงานและเคยรายงานประวัติไว้นะครับ ในที่นี้ผมจะสาธิตที่สัญญา หกสองหนึ่งแปดสาม นะครับ ซึ่งก็มีเมนูให้เลือกเป็น dropdown นะครับ ก็เรียกประวัติขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นระบบก็จะทำการเรียกประวัติการรายงานที่เราเคยรายงานไว้ทุกครั้งในระบบนะครับ โดยใช้โค้ดอ้างอิงนะครับ แปดสี่แปดแปด อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ว่าเราต้องการที่จะคัดสำเนาสัปดาห์ใดรายงานเมื่อวันที่เวลาใดนะครับ ก็เลือกรหัสให้ตรง ในที่นี้ผมเลือก แปดสี่แปดแปด ครับ แล้วก็กดปุ่มจัดเตรียมข้อมูลครับ ระบบก็จะทำการเรียกข้อมูลนะครับ แล้วก็จัดลงแบบฟอร์ม ขั้นตอนต่อไปเป็นการคัดสำเนาประวัติออกมาเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับนำเมาส์มาวางไว้ที่ปุ่มคัดสำเนาประวัติ กดปุ่มด้านขวาหรือว่า right click นะครับ เสร็จแล้วเลือกนะครับเมนู Open Link in New Tab นะครับ ตรงนี้ครับ กดเข้าไปนะครับ ระบบก็จะทำการดาวน์โหลดข้อมูลออกมาเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ให้เรานะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกเซฟลงที่ใดก็แล้วแต่ความต้องการของเราก็กดปุ่มเซฟนะครับ ระบบก็จะทำการดาวน์โหลดไปเก็บไว้ที่หน่วยความจำของเครื่องมือของท่านนะครับ เพียงเท่านี้ก็จะจบการคัดสำเนาประวัติการรายงานประจำสัปดาห์ที่สมาชิกต้องการแล้วนะครับ ก็คิดว่าคงจะก่อเกิดความเข้าใจในวิธีการใช้งานครับ ขอบพระคุณมากนะครับ พบกันใหม่ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ